ว่าที่เจ้าสาวคนดังลงแข่งว่ายน้ำสร้างชื่อให้ไทย เป็นอดีตเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของเมืองไทยสำหรับดาร์ลิ่ง อารดา อารยวุฒิ นักร้องวง Sugar Eyes เกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มแรกในสังกัด Sony Music Entertainment โดยเธอได้รับตำแหน่งหัวหน้าวงได้เพียง สอง ปี ก็ตัดสินใจถอนตัวออกมา เพื่อทุ่มเทเวลาให้กับการเรียน และหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของเธอนั้นก็จะเห็นว่าเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ดาร์ลิ่งถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาว ล่าสุดเธอได้ออกมาอัปเดตชีวิตผ่านทางอินสตาแกรม แอท ดาร์ลิ่ง เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ อีกครั้ง ซึ่งเธอได้โพสต์ภาพของตัวเองหลังจากที่แข่งว่ายน้ำครั้งแรกและติดรางวัลติดไม้ติดมือกลับมาบ้านด้วย โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า My first Open Master Swim Race Female ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า แปดร้อย เมตร ฟรีสไตล์ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ